สวัสดีครับมิตรที่รักแฟนหมัดมวยท่านที่ชื่นชอบมวยทุกท่านนะครับกลับมาพบกับช่องวิเคราะห์วิจารณ์มวยเด็ดเจ็ดย่านน้ำนะครับช่องวิเคราะห์วิจารณ์มวยแบบสืบลึกสืบจริงทุกคู่ทุกรอบทุกเวทีไม่มีกักนะครับ มีข้อมูลมวยเด็ดมวยน่าเล่นมวยน่าลองมาให้ทัศนวิจารณ์กันทุกวันนะครับ ก่อนจะก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมวยเด็ดเจ็ดย่านน้ำด้วยนะครับ หรือท่านไหนต้องการลุ้นมวยหรือว่าบอลนะครับกีฬาต่างๆแอดไปที่ พี เจ หนึ่งหกแปด นะครับ เรามีทีมงานไว้ให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วันนี้เราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยไทยพันธมิตร นัดประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เวทีมวยตะวันนาเริ่ม สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป คู่ที่หนึ่งนะครับเพชรนครเกียรติทรงยศนะครับพิกัด หนึ่งร้อยเจ็ด ปอนด์ ชั่งได้ หนึ่งร้อยหกจุดแปด ขาด ศูนย์จุดสอง นะครับพบกับเพชรแดงวันของโอม เอ็ม พี เค นะครับพิกัด หนึ่งร้อยเจ็ด ปอนด์ชั่งได้ หนึ่งร้อยแปดจุดหนึ่ง ลด หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ เพชรนครชกมา สี่สิบ กว่าไฟนะครับ เป็นมวยเตะ ขาต่อยหมัดนะครับวงในมีล็อกรัดฟัดตีนะครับแข็งแกร่งแข็งแรง คู่นี้ผมออกซอบไปที่เพชรนครเกียรติทรงยศครับ จะเอาชนะเพชรแดงวันของโอม เอ็ม พี เค ไปได้ครับคู่ที่หนึ่ง คู่ที่สองนะครับสลามทองซิวมวยไทยพิกัดหนึ่งร้อยเก้าปอนด์สร้างได้ หนึ่งร้อยแปดจุดแปด ขาด ศูนย์จุดสอง นะครับ พบกับหยกพยัคฆ์ต่อแย้มสวนพิกัดหนึ่งร้อยเก้าปอนด์สร้างได้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดหก ลด สองจุดหก นะครับ สลามทองซิวมวยไทยชกมวยมา ห้าสิบ กว่าไฟนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมครบเครื่องนะครับ อาวุธนอกในดีนะครับ จังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือ คู่นี้ผมออกซอบไปที่สลามทองซิวมวยไทยนะครับจะเอาชนะคะแนนหยกพยัคฆ์ต่อแย้มสวนไปได้ครับคู่ที่สอง มาถึงคู่ที่สามนะครับรองคู่เอกวันนี้ ฉัตรเพชรเกียรติทรงยศ พิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ชั่งได้ตามพิกัด พบกับ ดาวิว ดาวิดอวิงมวยอมิงมวยไทยพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดสี่ ลด ศูนย์จุดสี่ ฉัตรเพชรอายุ สิบเก้า ปีชกมา ห้าสิบ กว่าไฟนะครับเป็นมวยบู๊ดุดันนะครับเดินเตะขาต่อยหมัดทะเลาะไม่เลิกนะครับ คู่นี้ผมออกซอบไปที่ฉัตรเพชร เกียรติทรงยศครับจะเอาชนะดาวิดอาวิงอาหมิงมวยไทย คู่ที่สาม มาถึงคู่เอกนำรายการนะครับ เพชรศรีนินทีเด็ดเก้าสิบเก้า พิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบสามปอนด์ชั่งได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดแปด ลด ศูนย์จุดแปด พบกับคชสารบวิวัฒนธนานนท์นะครับ พิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ชั่งได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดแปด ขาดจุดสองนะครับ เพชรศรีนินอายุ ยี่สิบสี่ ปีชกมาชกมวยมาร้อยกว่าไฟนะครับเป็นมวยขวา เป็นมวยเข่าวงในนะครับล็อกรัดฟัดตีเหนียวแน่นนะครับ อาวุธหนักแรงนะครับคู่นี้ผมออกซอบไปที่เพชรศรีนินทีเด็ดเก้าสิบเก้าครับจะเอาชนะคะแนนคชสารบวิวัฒนานนท์ไปได้ครับ มาถึงมวยรักมวยชอบสองตัวเน้นๆวันนี้ ตัวที่หนึ่งนะครับสลามทองซิวมวยไทย ตัวที่สอง เพชรศรีนินทีเด็ดเก้าสิบเก้าครับมวยชอบสองตัวเน้นๆนะครับเอาไปกดเด็ดกดพักยกกันได้นะครับ เป็นไงกันบ้างครับมุมมองการทัศนวิจารณ์วันนี้ถ้าชอบการวิเคราะห์วิจารณ์แบบตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมวยเด็ดเจ็ดย่านน้ำด้วยนะครับพิเศษท่านไหนที่อยากได้วิเคราะห์วิจารณ์พร้อมมวยสดก่อนใครนะครับ แอดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับหรือแอดไปที่ พี เจ หนึ่งหกแปด นะครับ เรามีทีมงานส่งให้ทุกวันครับ มวยเด็ดพร้อมวิเคราะห์วิจารณ์สดก่อนใครแน่นอนครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับกับมวยเด็ดเจ็ดย่านน้ำวิเคราะห์สืบลึกทุกมุมมวยวันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ